BlackRock นี่ซื้อเต็มปอดกันเลยนะครับผมเกี่ยวกับ Altcoin แล้วก็วันนี้ XRP ก็มาอีกแล้ว สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand แล้วผมต้องเป็นผู้ดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วในวันนี้นะผมเรามี สอง เรื่อง สอง ประเด็นใหญ่ๆนะผมเกี่ยวกับเรื่องของ BlackRock แล้วก็ XRP กันนั่นเองนะครับผมเอาล่ะนะครับผมก็อันนี้มาจากเว็บทางการแห่งประเทศไทยของเรานะผม Cryptonews Thailand นั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่าวันนี้นะก็คือมีข่าวว่า BlackRock เนี่ยทุ่มสุดตัวเกี่ยวกับเรื่องของ etherium นะครับผมให้เป็น Altcoin เพียงตัวเดียวเท่านั้นอ่าก็คือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะผมมันก็พุ่งแตะไป สี่พันหนึ่ง ใช่ไหมแล้วทีนี้นะผมแล้ว Bitcoin เนี่ยก็แตะไป หนึ่งแสนแปดพัน ใช่ไหมเออ หนึ่งแสนเจ็ดพัน นะประมาณนั้นนะครับผมตอนนี้ หนึ่งแสนแปดพัน แล้วแหละนะครับผมแล้วทำให้ส่งผลเนี่ยมีความเชื่อมั่นของนักลงทุนมากขึ้นนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยคือมีความคาดหวังว่า Bitcoin เนี่ยจะถูกเก็บไว้ในคลังสำรองในปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อทรัมป์เนี่ยเข้ามาบริหารประเทศนั่นเองแต่อันนี้ก็คือไม่ใช่แค่ Bitcoin เท่านั้นนะผมแต่มีตัวพวก etherium อะไรเนี่ยผมก็สามารถขึ้นด้วยนะผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยอ่า etherium แล้วก็ Bitcoin เนี่ยมีแค่สองตัวเท่านั้นนะผมที่มีอ่า Spot อี ที เอฟ นั่นเองซึ่ง The Block เนี่ยพบการขายนะครับผมแล้วก็เงินไหลมาที่ อี ที เอฟ eth เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะผมในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะผมเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ขายมานะผมก็เริ่มมีขึ้นมาเยอะขึ้นเรื่อยๆถูกไหม อ่าแล้วทีนี้นะผมผู้บริหารของ BlackRock นะผมก็ได้บอกกับ Eric นะครับผมซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ของ อี ที เอฟ อ่าที่ Bloomberg นะครับผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะนี่ก็คือทวีตของเขานะครับผมแล้วเจคอบเนี่ยผมก็ได้เผยว่าลูกค้า BlackRock เนี่ยที่จะมาลง ไอ บี ไอ ที Bitcoin อี ที เอฟ แล้วก็ อี ที เอช เอ อี ที เอฟ eth อ่านะครับผมแล้วก็เขาก็บอกว่า BlackRock เนี่ยมุ่งที่จะเน้นหาลูกค้าคนใหม่ๆนะแล้วก็แทนที่จะออก อี ที เอฟ ตัวใหม่ตัวเดียวนะครับผม BlackRock เนี่ยก็ยังเป็นบริษัทที่มีอิทธิพลกับ Wall Street มากเลยนะผมซึ่งพวกเขาเนี่ยสนใจเพียงแค่ บี ที ซี กับ eth จึงทำให้ส่งผลดีต่อ etherium เป็นอย่างมากนั่นเองแล้ว etherium เนี่ยเป็น altcoin เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นของ BlackRock ที่จะเลือกมานะครับผมแล้วในราคาของ etherium เนี่ยจะพุ่งสูงถึง ห้าพัน ดอลลาร์ได้หรือไม่นะผมจากสถานการณ์ตอนนี้นะผมก็เหมาะสำหรับในการส่งทำให้ eth เนี่ยเป็นอันดับสองของโลกนะผมแตะ ห้าพัน ดอลลาร์สูงสุดก่อนสิ้นปีได้อ่าก็เตรียมที่จะพุ่งแล้วนะผมอ่าแล้วหลังจากนั้นนะผมมีเฟดลดอัตราดอกเบี้ยอ่าทำให้ทรัมป์เนี่ยกำลังจะเข้ามาอ่าดูแลเงินสกุลดิจิตอลก็มีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะผมก็คือบู bull run รอบนี้น่าจะนานนิดนึงเนาะ <laughs> แล้วหลังจากที่อ่า halving นะหก หกถึงแปด เดือนเนี่ยราคาก็จะพุ่งขึ้นไปอีกอ่าตาม หนึ่งถึงสอง เดือนต่อมานะผมแล้ว Bitcoin ทำสถิติใหม่ดังนั้นเนี่ย etherium เนี่ยก็ได้ถึงเวลาในการพุ่งแล้วนะครับผมก็ดูจากเทคนิคกราฟนะครับผมเนี่ยเห็นว่ามีแนวต้านแล้วก็พุ่งไปถึง สี่แปดแปดแปดนะแล้วก็พุ่งถึง ห้าพัน ดอลลาร์ได้นะครับผมแล้วตรงนี้นะผมใกล้จะถึงจุดสูงสุดในระดับปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วอ่าก็ใกล้เข้ามาแล้วนะผมแล้วก็คนเนี่ยก็จะมองว่า Bitcoin เนี่ยจะพุ่งไปถึง สองแสน ในรอบนี้นะผมโดยที่อีกไม่ช้าเนี่ยคนจะพูดถึง eth ในราคา หนึ่งหมื่น ดอลลาร์หรือสูงกว่านั้นก็ได้นั่นเองอ้าวนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ BlackRock เนี่ยทำไมเอาเอาคอยเนี่ยมาเป็นแค่ eth เท่านั้นนะครับผมเอาเรื่องถัดมานะครับผมไปอย่างเร็วๆเลยนะผมก็คือ XRP เนี่ยมันกำลังจะมานะผมซึ่งนักเทรดเนี่ยชี้ว่าราคาพุ่งอีก หกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดนี้เลยนะครับแล้วในช่วงนี้นะผม XRP เนี่ยปรับตัวลดเล็กน้อยนะผม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละนะครับผมแล้วก็ดูเหมือนว่าแบบเอื่อยๆนะครับผมแล้วก็ทำให้มุมมองของ Ripple เนี่ยดูไม่สดใสเท่าไหร่นั่นเองแต่ว่าทีนี้นะผมสัปดาห์นี้ปรับมีเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะผมการซื้อขายอยู่ที่ หกจุดหก พันล้านดอลลาร์เท่านั้นเองนะผมซึ่งต่ำสุดในรอบที่ XRP เนี่ยได้รับความนิยมเมื่อไม่นานมานี้นะผมแต่ว่านักวิเคราะห์มองว่า Ripple เนี่ยจะพุ่งถึง หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะผมไม่ใช่ราคานะผมแต่เป็น มูลค่าตลาดหรือ Market Cap นั่นเองนะผมซึ่งนักเทรดนามว่า Credible Crypto นะผมเขาก็มองว่าราคาตอนนี้ไม่ขยับไปไหนนะผมมีเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นแล้วก็โดยรวมเนี่ยมันยังเป็นบวกอย่างมากแล้วก็หลังจากนั้นน่ะมันจะชัดเจนแล้วก็ตื่นเต้นอย่างมากนั่นเองนะครับผมใน XRP เนี่ยก็มีกราฟนี่เขามองกราฟไปอย่างนี้นะผมมีการย่อเสร็จปุ๊บพุ่งขึ้นพักตัวแล้วก็พุ่งขึ้นอีกนั่นเองนะครับผมก็อาจจะยับยับเลยขึ้นยับยับเลยนะผมแล้วซึ่งเวลาเจอกับกราฟหนึ่งนะผมมีการย่อลงมาแบบขึ้นไปเสร็จปุ๊บลงลงแล้วก็พุ่งขึ้นสูงปี๊ดเลยนะฮะแล้วเขามองว่านะผม XRP เนี่ยจะพุ่งไปถึง ยี่สิบสี่ ดอลลาร์ได้เลยทีเดียวนะผมแล้วก็มีมูลค่าตลาดถึง หนึ่ง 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 ล้านล้านดอลลาร์เท่านั้นเองนะผมเป็นไปได้หรือเปล่าเป็นไปไม่ได้แล้วไงอ่าอันนี้แล้วแต่ตลาดเลยนะครับผมหลังจากที่มูลค่าของปัจจุบันเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด แสนล้านดอลลาร์นะผมแล้วพุ่งไปดังกล่าวเนี่ยจะพุ่งขึ้นถึง หกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปัจจุบันนะผมแต่อย่างไรก็ตามนะผมเขาก็วิเคราะห์กันมาว่าแนวโน้มราคานี้นะผมไม่ได้ระบุวันและเวลาอย่างชัดเจนอ่ะแน่นอนนะผมการวิเคราะห์เนี่ยมันความเป็นไปได้อะเนาะใช่ไหมซึ่งเหตุผลที่มันมีโอกาสที่จะขึ้นสูงตรงนี้นะผมก็คือการเปิดตัวของ อาร์ แอล ยู เอส ดี นั่นเองนะครับผมแล้วไอ้ตรงนี้นะผมทางไลลีนะครับผมหัวหน้าทางหัวหน้าวิเคราะห์ทางด้านของ Bitget Research เนี่ยก็บอกว่ามันจะเพิ่มสภาพคล่องให้กับ XRP อย่างมากนั่นเองนะผมอันนี้ก็คือแนวโน้มในการวิเคราะห์นั่นเองนะครับผมก็มีการกระโดดขึ้นมาแล้วพุ่งปี๊ดเลยนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับณตอนนี้นะผมแล้วถามว่าจะขึ้นถึง สามจุดสี่สาม ดอลลาร์ได้หรือเปล่านะผม เพราะว่าซึ่งขึ้นกับ อ่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบที่จะสูงสุดในประวัติศาสตร์หรือ all time high เนี่ยอยู่ที่ สามจุดแปดสี่ ดอลลาร์นั่นเองนะผมนะก็ประมาณนั้นนะก็ดู indicator ด้วยนะครับผมว่า แมค ดี เนี่ยอยู่ต่ำกว่าทั้งสองเส้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไปนะครับผมก็ยังมีฝั่งของขาลงอยู่ด้วยนะก็ต้องระวังไว้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับบทความนี้เนาะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม